สวัสดีครับ บ้านสวนแปดเจ็ดแปดนะครับ โดยช่างโจ นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธี วิธีไล่ปลวกนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กำจัดปลวกนะครับ อ่า ตอนแรกผมก็ ใช้เกลือ เกลือโรยก็ยังก็ยังขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้เกลือโรยรอบ รอบก็ยังขึ้นขึ้นได้อยู่ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีมาอีก มาใช้น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็ยังขึ้นได้อีก ครับ นี่นะครับที่ผม ที่ผมเทราดไว้ คือน้ำมันเครื่องเก่าลอย นะครับ ก็ยังขึ้นได้อยู่ ด้านนี้ ด้านนี้ก็ยังขึ้นได้อยู่ แต่ สุดท้ายนะครับ ผมมาค้นพบโดยบังเอิญนะครับ พอดี รถทรายเข้ามาเท เททรายตรงนี้ นะครับ แล้วก็มันก็ไหลลงไปในตรงนี้ครับ ไหลเข้าไปในตีนเสา ทำให้ผมค้นพบว่า ปลวกไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เพราะมีทรายทรายโอบอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ทรายนี้เม็ด เม็ดหยาบนะครับ ปลวกไม่สามารถเอาขึ้นไปได้ ก็เลยค้นพบโดยบังเอิญ อันนี้ใช้ได้จริงนะครับ จากประสบการณ์ ครับ ปลวกขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะผมสังเกตมา ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ที่เขามาเท เททราย มันจะมีรอยขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นรอยเดิม นี่นะครับ นี่นี่นี่ นี่ครับรอยเดิม นี่ก็หายไปแล้วสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับ นี่ใช้ได้จริงนะครับทรายงบ แค่ ไม่กี่บาทนะครับ แต่ต้องเป็นทรายหยาบนะครับ ทรายหยาบที่เม็ดใหญ่หน่อย แต่ถ้าเป็นดินร่วนดินร่วนอย่างนี้นะครับ ปลวกสามารถจะเอาขึ้นไปได้ เอาขึ้นไปทำ ล้างอยู่ได้นะครับ ครับ นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผม ค้นพบโดยบังเอิญนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ